ไอ้ใบ
นะโปนะตัวเล็กตัวเล็ก
อืมเกือบ
ตัวเล็กดีมีร้านขายโทรศัพท์ที่รู้จักกับแฟนนะครับผมอ๋อ ของพี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวไว้ดู ไว้รอดูอ่ะ ค่อยไปนั่งก่อนนะนู่นแหละ กลางเดือนนู้นแหละกว่าจะได้เงินดาวของเดือนเนี้ยนะกลางเดือนหน้านู้นแหละนะครับผม จะได้ทำเสื้อซับด้วยเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยได้เงินแล้วก็จะได้ทำเสื้อซับด้วยนะต้องขอบคุณน้องปาน้องตังน้องแพรว
เออชินมึงว่า 50 วิทันปะข้างนอกอ่ะ
พี่นุกด้วย
อืม อื
50 วิอ่ะ
ม50 วิไม่ทัน
ไม่ทันวะ กำกึ่งวะกำกึ่งวะกำกึ่งชิบหายเลยอะ
ไม่ทัน
นี่ไงฟันไปทีนึง โอ้โหกูยิ้มมาทั้งวันแล้วให้กูทำอย่างนี้ บาย ตาย ไม่เป็นไรครับ นี่ดูตาไว้ แปะ แล้วก็
มาหลัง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 ลงหลังลงตัวใหม่ ไม่ได้ตัวใหม่มันโดดมาด้วยวะ
อืม
มันโดดมาเลยสามศพสามศพ
ฮะ
สามไอ้เก๊กหน่อยเร็วไอ้เก๊กมันจะได้ขึ้น มันไม่ซ้ำศพว่ะเฮ้ยมันไม่ซ้ำเว้ยไอ้เก๊กไม่ขึ้นเลย
มันไม่ซ้ำมาเลย
เฮ้ยทำไมเกมมันตึงจังวะ นะครับผมไว้ปรึกษาพี่ดีกว่าไม่อยากเป็นเหมือนพี่หวังนะครับผมนะ แอบมาถามพี่อย่างดีเลยนะถามนั่นถามนี่ถามนั่นถามนี่ถามอย่างดีแต่แม่งพอไปซื้อเลย งงปะ ถามนะโอ้พี่ต้องแบบไหนต้องสเปคยังไงอะไรยังไงถามแต่พอไปซื้อมันก็ไปซื้อคนเดียวของมันมันไม่บอกพี่เลยโคตรดีนะเป็นไงพอซื้อมาไอ้เหี้ยเผลอๆเครื่องก็ refurb แบตก็เสื่อมนั่นนี่โอ้สภาพ ตามนั้นนะ
อะไรอะไรนะแยกแยกเสียงก็ไม่ได้โอ้ย ควรกรรม
ไอ้หวังมันไปซื้อ iPhone เลยวะ iPhone 10นี่แหละมั้ง
ส่วน XR มั้ง
iPhone XR iPhone XR ตอนนี้มันขายเยอะมากเลย iPhone XR ไปนอนแล้วนะครับฝันดีครับน้องอุ้มโอเคครับเจอกันรอบบ่ายครับฝันหวานครับสวัสดีครับฝันหวานจ้าสุดสวย
ไออะไรนะพอเราถามไปซื้อไหนมา ซื้อร้านพี่ตอนแรกบอกร้านแล้วพักที่ศูนย์พี่ที่ศูนย์ไอ้นี่เหลี่ยมจัดอะ
ซื้อ ศูนย์นี่อะไร มันบอกว่าไปซื้อกับคนดังโคราช
เออโคตรหลอนเลย
นี่เพื่อนผมแนะนำแล้วกูแนะนำนั่นนี่อย่างดีใช่ปะแต่เพื่อนผมแนะนำไปร้านนี้ผมเลยไปซื้อเลยดูวันส้นตีนบ้างวะ
โคตรไวอะ
โคตร ก็สมน้ำหน้ามาแล้วไปซื้อมาพอไปซื้อมาก็เน่าก็ว่าแล้ว แล้วทำไมโดนยัดเยอะจังอ่ะโดนทำไมโดนยัดเยอะจัง ก็มันมาปรึกษาพี่ดูออกไง พี่สามารถเช็คได้ด้วยว่าเครื่องมันแท้เครื่องมันปลอม
เสียงมานะ
มันก็ไม่สนใจอ่ะมันไปซื้อเลยอ่ะ งงปะ อุ้ยขอบคุณครับ20 ดาวนะพี่จิมสวัสดีครับน้องอมยิ้มสวัสดีอีสานอมยิ้มนะน้องในแขนด้วยสวัสดีครับผมโอ้ย กดมันตีขึ้นป่ะ กดมันตีขึ้นป่ะนะสวัสดีครับผมไปซ้อมทีมนะพี่จิมนะขอให้โชคดีครับ พี่ก็ซ้อมทีมเหมือนกันแหละวอร์มทีมวอร์มทีมไม่ได้ซ้อมหรอกวอร์มทีม พี่ก็วอร์มทีมเหมือนกัน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไอ้เก็บ เก็บ
ใส่ละโมหู ตายเข้าระบาหาร
ว่า ว่า ว่า
พี่จิมพี่จิมเจอเกมแต้มชน บีน้องมันเกมตึงจังวะ
โดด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 
เข้ามามาเอาจริงละ
เอาจริงแล้วใช่ไหมเพื่อนขึ้นแล้วใช่ไหม
ไม่ออก
ขอดูดาวแล้วไปไปไป
พัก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 หารับมานอนเลย
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
คนไปทำนั่นทำนี่มาเหนื่อยๆเนาะไม่ได้พักผ่อนเลย
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
ไปปล่อยน้ำจะล่อเหรอไปเลี้ยงกุ้งเลี้ยงข้าวพาเขาไปนั่นไปนี่ไงโอ้มันได้อยู่แล้วแหละ
วิ่งกันแล้วกันพังนั้นอ่ะ
เออมันดีตามกูมาด้วย
ตรงนี้โต้ตอบได้
ใครไปน้ำไอชิมไอ
ลวงคาเครื่องดีหนึ่งอ่ะ
ไอเต้ใช่ป่ะพี่
ฮะใช่ใช่เต้ไปปล่อยน้ำมา
อุ้ย หน้าผมเลยพี่
จริงเลยเออไอ้เต้ใช่ใช่ไอ้เต้
เต้ไปปล่อยน้ำมาใช่ปะ
ใช่พี่ใช่เต้เลยพี่
มันเดทไปแล้วตัวนึง เดทเข้าไปเพิ่มอีกตัวนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงกลางไอ้เต้ ซ้ายมือซ้ายมือหน้าเรา กระดาว
เดี๋ยวมาเช็คเช็คเช็คเจอว่า
ขอยิง
ดาว
งงงเลยบอก
ได้ยิงกัน
แลนประตู
ไล่บี
แลนไปเก็บตังค์ ดีเข้ามาตายแท้ๆมึง
ไม่น่าเลย
โอ้ไม่น่าเลยบาย ไอเสกสรร
ไอ้เสกสรร ใครวะใครคือเสกสรรวะ แฟนไอ้เต้ใช่ไหม
ใช่พี่ใครเต้
อ๋อไปถูไข่กันมาสิ
โอ้ยเต้ทุกอย่างเลย
ไปถูตูดกันมาใช่ไหม
ไอสองใช่พี่ไอสองคนเนี้ย
เออเออเออมึงใครอ่ะ
เออไอ้เต้แล้วเออไอ้เต้แล้ว
เต้มึงแหละกูว่า
มึงหัดยอมรับความจริงกันแล้วไอ้บัตรซบ
เออเต้แล้วเต้แล้ว
อะไรก้าหนูเอาหูฟังพ่อทำไมลูกลูก้า
น้ำอะไรพี่จิมยิ้มอยากรู้
น้ำอะไรอ่ะพี่จิมอยากรู้นะน้ำแบนครับหนู
ฮะ
น้ำแบนน้ำแบน
เกินครับพี่ชาย
กล้าโอ้
อ้อมๆหน่อยครับพี่ชายอ้อมหน่อยครับ
ไม่อ้อมครับเดี๋ยวนี้อาหลังเป็นตัวของตัวเองละน้ำแบนก็คือน้ำแบน ไม่มีตัวอีกด้านบน
160 160 160 160 100มึงไม่ยิงก่อนอ่ะเตะ
มันอยู่ไหนวะข้างล่างข้างบน
ข้างบนตัวหนึ่ง
กูคุยครับ
ข้างล่างมีปะข้างล่างอ่ะ
มันดีดมาตัวนึงอ่ะข้างบนอ่ะมันดีดมาตัวนึงข้างบนอ่ะ
ตัวที่มันยิงกูอยู่ข้างบนเนี่ยตี
มาครับน้อง ไม่โดน มันอยู่ไหนไอ้ตัวที่ยิงอะไอ้
อยู่
ข้างบนข้าง
ไอ้
บนอยู่บนอยู่บนบนสองตัวบนสองตัวบนไอ้ขาวๆน่ะ
บนข้างบน
โดดลงมาตัวนึง
โดดหมดเลยสามตัว
ไอ้ก้ามันขึ้นมานั่งตากพ่อทำไมเนี่ย
Double kill.
โอ้
เต้แยกย้ายกันไหม เฮ้ยไม่ต้องแยกก็ได้เวลาเหลืออยู่วะเดี๋ยวไปพ่นสีก็ได้เอามันเลยเต้ โอ้กู
เข้าพี่โอ้โหบนเขา
เอาก้ามึงทำอะไรของหนูเนี่ยไอ้กล้องกูล้มบนเขาใช่ปะ
ใช่พี่อยู่บนเขา
โอ้ทำไมมันเยอะจังอ่ะเฮ้ยทำไมกูไปไหนมันมีแต่คนเยอะจังวะเวลากู stream เนี่ยกูไปไหนมีแต่ส้นตีนทั้งนั้นเลย <laughs> ตรงนั้นต้องแบบคนเยอะอ่ะเฮ้ย
ไปเกิด
เฮ้ยไม่เข้าหัววะ โอ้ยกล้ากล้องพ่อล้มหมดเลย โอ้มึงก็มานอน
เจอตีดักตีมว่ะดักตีเพื่ออะไรวะ
มึงมานอนในตรงนี้เนี่ยก็เอ้ยแมวผมกวนว่ะแมวผมมันมานอนด้วยว่ะ
ภาพ ไม่เอาจริงนะ
เราไปตรงไหนคือแม่งคนจะเยอะตรงนั้นอ่ะ
กูโดน
แม่งคนงอมๆ
กูโดน กูโดน
กรุณาซ้ำศพกูด้วย
เอาแบบให้เก๊กขึ้นเลย นะขอบคุณนะอมยิ้มขอบคุณ20 ดาวนะครับ นะผู้เล่นน้ำอันนี้น้ำเปล่าน้ำเปล่า
น้ำแบน
เออก็น้ำแบนนั่นแหละเพราะเรากินน้ำเปล่าเข้าไปมันก็จะกลายเป็นน้ำแบน
เออ
ไปได้เบิด
นะสู้ๆนะจ้าพี่น้องหญิงหญิงนะครับผมขอบคุณครับ โอ้แมวผมทำกล้องผมล้มเลยกล้ามานอนในตรงนี้ลูกโอ้โหแล้วมึงพามดมาเต็มเลยกูว่าอยู่แต่ละคืนมดกูกัดเพราะมึงแน่ๆเลย ขนมึงยาวแบบมันไม่กวดมันเป็นไม้กวดอะแล้วกูไม่ได้เกิดแน่เลยเฮ้ยสู่กูไม่ได้เกิดนะ
ชุดดีครับพี่ชาย
อะไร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 ครับเพื่อน มึงมาฟันใคร
เออมึงนี่มาแบบมึงไม่รู้จักอาหลังแล้ว
ลาเต้ดอลล่า
อะไรอะไร
โอ้ย
อะไรอะไรตาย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 
เฮ้ยเวลาเพื่อเวลาให้หน่อยเร็วเพื่อเวลาเพื่อเวลาอ้ออีกนิดเดียว <coughs> นะอาหลังโดนโถมนะครับผมใช่พี่มันมาทำอะไรกันก็ไม่รู้กล้องมันเป็นอย่างนี้นะกล้องผมลวนเลยกันเนี่ย
มาแล้ว ไอ้นี่รีบยิงนะ
เออ <coughs>
อืม
นะเอาแมวออกกล้องแทนพี่จิมนะครับผมเอาทำไมพี่ไม่น่ารักหรอ ตัวเล็กพี่ไม่น่ารักหรอครับ
เนี่ย
นะขอบคุณ20 ดาวจากอมยิ้มด้วย
กูโง่ไอ้เหี้ย